ฝนตกคักพี่น้องคิดว่าจะออกรอบสองบ่เห็ด แต่ว่าเห็ดไส้เดือนออกรอบสองอยู่ได้ขึ้นอยู่ เห็ดกอสิออกบ่ เห็ดเผิ่งก็สิออกบ่ มาเลาะป่าเด้อจ้ามื้อนี้ วันนี้มาเลาะป่า เห็ดเผิ่งเห็ดละโงกออกบ่ เห็ดทานเห็ดกอ มีออกบ่น้อ แม่นเพิ่นมาหาก่อนเฮาแล้ว ปีนี้เห็ดละโงกออกบ่อัน หลายปานใดแต่อันเห็ดดินน่ะเห็ดกอพวกเห็ดแดงน่ะออกหลาย อืม หม้องนี้เคยออกเห็ดอัน เห็ดเผิ่งมันบ่ออกเพื่อนๆ บ่ออกจ้า แล้วย่างมึงหม้อง เห็ดถ่านก่อน ฝนตกหนักขนาดเลย ตกแต่ว่าออกฮ้อน เมื่อวานนี่อบอ้าวคัก บ่ออก อืม บ่คือทางบ้านเฮาเนาะ ทางบ้านเฮาฝนตกบัดใดก็ออกบัดนั้น นี่ฝนตกว่าซั่นติดต่อกัน บ่ออก เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกโคกหนึ่ง มาป่าเห็ดเผิ่งอันเหลือง มาป่าเห็ดเผิ่งเหลืองจ้า สองป่า บ่มีเห็ดจักดอก เอาคือเป็นจั่งซี้ ฝนตกว่าซั่น ว่ามันสิอั่น น้ำยังอันเอดินยังเอือดอยู่เด้อเพื่อน อืม บ่ได้มาสามมื้อ ฝนตก โอ้ บ่เป็นท่าดอก บ่ออก ก็คือทางบ้านเฮา ฝนตกบัดใดก็ออกบัดนั้น บ่ออกเพื่อน ยุง ยุงว่าซั่น เนี่ยหม้องนี้ข้อยเคยได้เห็ดละโงกเหลือง ดอกใหญ่ๆอะน่ะ ข้อยว่ามันสิออกคักๆ เนี่ยตรงแถวนี้ บ่ออก เมื่อวานยังฮ้อนอบอ้าวทั้งเป็นตาออก เห็ดดินก็บ่ออก เพื่อนเอ้ยสองป่าบ่ได้จักดอก บ่มี กลับบ้านแล้วเนาะ เห็ดบ่ออกจ้า มาเลาะเบิง เห็ดเผิงเหลืองก็บ่ออก เห็ดละโงกก็บ่ออก ป้าดโธ่ ฝนตกว่าสันดูดินยังชื้นอยู่ สองป่าบ่เห็นเห็ดจักดอกเลย เศร้าขึ้นอีหลีติ นี่ว่าบ่เห็น เห็นแล้วนี่ นี่เน่าแหละ นั่น นี่ เพื่อนเอ้ยเห็นเห็ดอยู่ซ้ำนี่แหละนี่ บ่เอาละเด้ซ้ำนี่บ่พอแกง บ่พอหมอเลย ว่ามันบ่ออก ออกหน่อยหายเฮ้ย มองนี่เพิ่นเคยออกออกอีหลี ไปย่างตั้งใจย่างมาเบิ่ง บ่ออกแล้ว อยากกินแกงเห็ดละโงกจักถ้วยนี่นะ เพิ่นบ่ออก อืม เห็นเห็ดสามดอก สองโคก ไปแล้วเพื่อนกลับบ้านแหละ ไปเบิ่งกันหม่องนี้เขาเคลียร์อีหยัง ข่อยก็ยังสงสัยอยู่ดอกว่าเขาเคลียร์อีหยังหม่องนี้ มันเป็นป่าแบบนี้ไหม นี่ สงสัยอยู่เด้ ว่าเขาเคลียร์อีหยัง นักหนา เฮ็ดอย่างบ่เฮ็ดพอบ่ยังวะ หึ เขาเคลียร์อีหยังวะ หอมอยู่เด้ ถ้าเห็นเห็ดพอหน่วยหนึ่งแล้วมันก็สิ หาง่ายอยู่เด้ข่อยว่ามันเขาเคลียร์อีหยัง อืม ก็เห็นเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ยจะเขาเคลียร์อีหยังนี่เบิ่งดู ห้อยเคลียร์เป็นปลาเลย นี่ รอยเขี่ยเป็นป่าเลยไม่รู้เขี่ยอะไรเพื่อนๆ ต้นตะเคียนเด้อนี่ อีพ่ออีแม่นี่เห็นบ่นี่ต้นตะเคียนใหญ่ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยนี่ ต้นตะเคียนใหญ่คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะ จะคนเคลียร์อีหยังหาบ่พอเมื่อบาทละเด้อจ้า เห็ดกับบ่หมานเห็นเห็ดสามดอก